ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เดินสู่อิสรภาพ ของท่านอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ ห้าสิบปี หกสิบหกวัน กับกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ร่วมผจญภัยเพื่อหลุดพ้นวังวนแห่งความทุกข์ ตอนที่สิบสี่ ไอ้น้อย เช้ามืดของวันที่สี่ในการพักอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์ชัยนาทวนาราม ได้เก็บอุปกรณ์เครื่องนอนและของใช้ต่างๆที่พระภิกษุท่านเมตตานำมามอบให้ใช้ แล้วนำไปมอบคืนแก่ผู้ที่ให้มา พร้อมทั้งกราบขอบพระคุณที่ได้เมตตาอนุเคราะห์และกราบลาท่าน หลังจากนั้นก็เก็บรวบรวมหนังสือทุกเล่มที่ท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์มอบให้มาเพื่อนำไปมอบคืนและกราบลาท่านก่อนจะออกเดินทางต่อ ขณะที่กำลังเดินลงไปเพื่อกราบลาท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์ ท่านก็กำลังเดินถือปิ่นโตอาหารสวนทางขึ้นมา ได้วางหนังสือลงบนม้าหิน แล้วรับปิ่นโตอาหารจากท่าน พร้อมทั้งกราบเรียนให้ท่านทราบว่ากำลังเดินไปเพื่อคืนหนังสือและกราบลาท่านเพื่อเดินทางต่อ ท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์บอกให้กินอาหารเสียก่อน ส่วนหนังสือทั้งหมดนั้นท่านจะรับคืนตรงนั้นเลย ไม่จำเป็นต้องเดินไปที่กุฏิท่าน จึงได้มอบถวายหนังสือทั้งหมดคืนท่าน แล้วก้มลงกราบเพื่อขอบพระคุณในความเมตตาของท่าน ที่ได้ให้คำชี้แนะอันประมาณค่ามิได้ ท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์ได้กล่าวแนะนำให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ให้ได้ และกล่าวอวยพรให้เดินทางถึงเป้าหมาย เดินออกจากสำนักสงฆ์ชัยนาทวนาราม มุ่งตรงเข้าสู่เมืองชัยนาท จากเมืองชัยนาทเดินตามถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงกลางสะพานเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา ได้หยุดระลึกนึกถึงพระคุณแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ได้ให้ความชุ่มเย็นขณะที่ก้าวเดิน และได้ปรากฏให้เห็นเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ระลึกถึงความเป็นจริงแห่งธรรมชาติ จากนั้นก็เดินต่อไปเพื่อเข้าสู่อำเภอสรรคบุรี จากสรรคบุรีเดินต่อไปตามถนนเส้นเดิมไปสู่อำเภอเดิมบางนางบวช เมื่อเวลาเย็นได้แวะเข้าไปขออนุญาตหยุดพักค้างคืนที่วัดกำแพง อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ที่วัดกำแพงนี้เมื่อเข้าไปกราบขออนุญาตจากหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านได้แนะนำให้ไปขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้าน จึงได้เดินไปสอบถามหาบ้านผู้ใหญ่บ้าน ได้พบบ้านท่านแต่ตัวท่านไม่อยู่ ไปประชุมที่โรงเรียน จึงต้องเดินไปพบผู้ใหญ่บ้านที่โรงเรียน เมื่อท่านทราบความประสงค์แล้วได้ขอดูบัตรประจำตัว พร้อมทั้งสอบถามข้อมูลประวัติความเป็นมา เมื่อเห็นว่าน่าจะไม่มีอันตรายใดๆในการอนุญาตให้ผมพักที่วัด จึงมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งไปพบหลวงพ่อเจ้าอาวาส ผมเดินกลับมาที่วัดอีกครั้ง ขณะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขับรถล่วงหน้ามาถึงก่อนแล้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้มอบบัตรประจำตัวของผมไว้กับหลวงพ่อเจ้าอาวาส โดยแจ้งให้ผมทราบว่าสามารถพักที่วัดได้ พรุ่งนี้ก่อนจะออกเดินทางต่อ ให้มารับบัตรประจำตัวคืนจากหลวงพ่อเจ้าอาวาส เมื่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกลับไปแล้ว หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้สอบถามความเป็นมาของผม พร้อมทั้งชี้แจงให้ผมเข้าใจว่าท่านจำต้องปฏิบัติเช่นนี้เพื่อดูแลรักษาวัดให้มีระเบียบเรียบร้อย ได้กราบเรียนหลวงพ่อว่า หลวงพ่อได้ปฏิบัติถูกต้องแล้วครับ วัดเป็นของชุมชน อะไรต่างๆภายในวัดควรให้ชุมชนมีส่วนรับรู้และช่วยกันดูแลรักษา ผมเป็นคนแปลกหน้า หลวงพ่อย่อมไม่รู้ว่าผมมาดีหรือมาร้าย การให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยตรวจสอบพิจารณาเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุดแล้ว เมื่อได้สนทนากับท่านพอสมควรแล้ว หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็สั่งให้พระภิกษุเปิดกุฏิที่อยู่ในบริเวณเดียวกันกับท่านให้ผมพัก พระภิกษุทุกๆรูปที่วัดนี้มีน้ำใจไมตรีต่อผมมาก เมื่อผมแจ้งขออนุญาตอาบน้ำ ท่านได้เมตตานำสบู่ยาสีฟันมามอบให้ และบอกให้ผมนำไปใช้ระหว่างเดินทาง หลังจากอาบน้ำเสร็จกลับมาที่ห้องพัก หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านได้มาเรียกให้กินอาหารซึ่งท่านเตรียมไว้ให้แล้ว ทั้งหลวงพ่อเจ้าอาวาสและพระภิกษุรูปอื่น ต่างช่วยกันจัดหาอาหารมาให้คนพเนจรอย่างผม ด้วยความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ผมกินอาหารที่พระภิกษุท่านจัดหามาให้ด้วยความรู้สึกที่พูดกล่าวบรรยายออกมาไม่ได้ เพราะรู้สึกตื้นตันอย่างบอกไม่ถูก เช้ามืดวันต่อมา ผมออกจากวัดกำแพงแล้วเดินตามถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ต่อ ถนนสายนี้เป็นถนนสี่ช่องจราจรมียวดยานคับคั่งตลอดเส้นทาง ขณะที่ก้าวเดินอยู่บนถนนเส้นนี้ได้หยุดพักที่ศาลาริมทาง ในเวลาก่อนเที่ยง มีชายที่ขายผ้าคลุมรถและเปลยวนอยู่ริมทางเข้ามาสอบถามและพูดคุย เมื่อเขาทราบว่าผมเดินมาจากเชียงใหม่และจะเดินต่อไปถึงภาคใต้ เขาได้แสดงความมีน้ำใจที่อยากจะให้สตางค์ไว้ใช้จ่ายระหว่างทาง แต่เมื่อผมปฏิเสธด้วยการอธิบายให้เขาเข้าใจความหมายของการไม่มีเงินตราติดตัว เขาก็ไปนำเอาข้าวหลาม ส้มสีทองและน้ำดื่มมาให้ ผมรู้ว่าทั้งหมดที่เขานำมาให้ผมนั้น คืออาหารที่เขาเตรียมมาไว้เป็นอาหารกลางวันของเขาเอง จึงขอรับมาเพียงเล็กน้อย แต่เขาไม่ยอม พยายามคะยั้นคะยอให้ผมรับทั้งหมด โดยอ้างว่าภรรยาของเขาก็ขายสินค้าประเภทเดียวกันนี้อยู่ไม่ไกล เขาสามารถโทรศัพท์บอกให้ภรรยานำอาหารมาให้ได้ ผมรับของทั้งหมดมาด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจของมิตรที่ผ่านพบริมทาง มิตรผู้นี้ชื่อคุณสายชนมิ่งขวัญ เดินตามถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์จนมาถึงอำเภอเดิมบางนางบวช พิจารณาเห็นว่าถนนเส้นนี้ไม่สัปปายะต่อการบำเพ็ญสมาธิภาวนา จึงได้สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ป้อมใกล้สี่แยกในตลาดเดิมบางนางบวช เมื่อได้ข้อมูลแล้วจึงเดินตามถนนสายเล็กๆ ออกจากตลาดเดิมบางนางบวช แต่ปรากฏว่าเมื่อเดินไปตามที่บอกกลับกลายเป็นเดินย้อนกลับมาสู่บ้านท่าช้างที่เดินผ่านไปแล้ว จนเวลาเย็นจึงได้เดินออกจากตลาดท่าช้างไปตามถนนหมายเลข สามสามห้าศูนย์ สู่อำเภอด่านช้าง เดินมาได้ไม่นานเมื่อมองเห็นวัดอยู่ขวามือก็ตัดสินใจหยุดพัก เพราะเป็นเวลาเย็นแล้ว วัดที่เดินเข้าไปนั้นชื่อวัดกำมะเชียน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี วัดกำมะเชียนเป็นวัดใหญ่ มีอาณาบริเวณกว้าง เมื่อเดินเข้าไปตามถนนที่ตัดผ่านวัดไปสู่หมู่บ้าน ทั้งสองฟากฝั่งถนนเป็นพื้นที่วัด เห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง นั่งอยู่ภายในวิหารด้านขวามือ จึงเข้าไปกราบท่านและแจ้งความต้องการให้ท่านทราบว่า ต้องการเข้าไปกราบท่านเจ้าอาวาสเพื่อขออนุญาตพักค้างคืนที่วัดนี้สักคืนหนึ่ง ท่านแนะนำให้ไปพบท่านเจ้าอาวาสที่กุฏิซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนั้น ได้เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเขตที่พักอาศัยของพระภิกษุสงฆ์ เพื่อสอบถามพระภิกษุถึงกุฏิของท่านเจ้าอาวาส ท่านก็ชี้ไปที่กุฏิหลังใหญ่หลังหนึ่ง ได้ไปนั่งรออยู่หน้ากุฏิ โดยหวังว่าเมื่อท่านเจ้าอาวาสออกมาก็จะได้เข้าไปกราบท่าน รออยู่เป็นเวลานานท่านก็ไม่ออกมา มีพระภิกษุที่มีกุฏิติดกับกุฏิเจ้าอาวาสออกมาสอบถาม เมื่อท่านทราบความประสงค์แล้วจึงแนะนำให้ไปรออยู่ที่วิหารพระศรี ซึ่งก็คือวิหารที่ได้เข้าไปกราบพระภิกษุรูปแรก ช่วงหัวค่ำหลวงพ่อเจ้าอาวาสคงออกมา เมื่อได้รับคำแนะนำเช่นนั้นจึงกลับมาสนทนากับพระภิกษุรูปที่ประจำอยู่ที่วิหารพระศรี ที่วิหารพระศรี พระศรีเป็นชื่อพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร มีชายผู้หนึ่งอายุน่าจะประมาณสามสิบต้นๆคอยดูแลทำความสะอาดวิหาร เมื่อเห็นผมกลับมาอีกครั้งเขาเข้ามาพูดคุยซักถามด้วยคำถามง่ายๆว่ามาจากไหนจะไปไหน แม้จะเป็นคำถามง่ายๆตรงไปตรงมาแต่น้ำเสียงและท่าทีบ่งบอกให้รู้ว่าเขาเห็นใจผมอยากให้ผมมีที่พักเพราะเวลาก็จะมืดแล้ว พักนอนที่นี่ก็ได้ตรงที่ตีนยักษ์นั้นก็นอนได้ เขาบอกผมอย่างซื่อๆพร้อมกับชี้ไปที่บริเวณรูปปั้นพญามารสรัสวดีที่อยู่ในภายในวิหารพระศรี ขอบใจมากถ้าหลวงพ่ออนุญาตแล้วผมจะมานอนด้วย ผมบอกเขา พระภิกษุและประชาชนที่มากราบพระศรีเรียกชายคนนี้ว่าไอ้น้อยผมนั่งคุยกับไอ้น้อยครู่หนึ่งก็กลับไปพบหลวงพ่อเจ้าอาวาสอีกครั้งโดยฝากกระเป๋าไว้กับไอ้น้อยปรากฏว่าที่กุฏิเจ้าอาวาสปิดไฟมืดได้ไปสอบถามพระภิกษุที่เคยแนะนำให้ผมไปนั่งรอที่วิหารพระศรี ท่านแจ้งว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสคงเข้าจำวัดแล้วถ้าหากสามารถพักกับไอ้น้อยที่วิหารพระศรีได้ก็ไปพักเถอะพรุ่งนี้จึงค่อยมากราบเรียนให้หลวงพ่อทราบ ครั้นได้รับคำแนะนำเช่นนี้ผมจึงกลับมาที่วิหารพระศรีและแจ้งให้ไอ้น้อยรู้ว่าพระภิกษุรูปหนึ่งแนะนำให้ผมมาพักกับเขาได้ ไอ้น้อยแสดงความยินดีและเต็มใจเมื่อรู้ว่าพระภิกษุได้แนะนำเช่นนั้นเขาไปจัดหาธูปมาให้ผมแล้วบอกให้ผมไปกราบหลวงพ่อพระศรีคือพระพุทธรูป ผมนำเอาธูปสามดอกมาจุดแล้วกราบบูชาพระรัตนตรัยเมื่อกราบเสร็จแล้วไอ้น้อยได้นำธูปที่จุดเรียบร้อยแล้วอีกสามดอกมาส่งมอบให้ผม ไปกราบขออนุญาตท่านยักษ์ขอนอนกับท่าน เขาบอกผมขณะที่ส่งธูปให้แล้วชี้ไปที่รูปปั้นพญาสรัสวดีมารผมรับธูปมาแล้วไปนั่งคุกเข่าลงตรงหน้ารูปปั้น ยกมือพนมแล้วกล่าวว่า ท่านยักษ์กระผมเดินทางมาไกลร่างกายเหนื่อยล้าเวลาก็มืดค่ำแล้วเห็นควรต้องหยุดพักขอท่านยักษ์ได้โปรดเมตตาให้กระผมได้นอนพักกับท่านด้วย ผมกล่าวจบแล้วเงยหน้าขึ้นดูไอ้น้อยเพื่อจะถามว่าแล้วจะให้ผมทำอะไรต่อ เขายิ้มให้ผม ท่านยักษ์อนุญาตแล้วท่านใจดีไม่มีอะไรน่ากลัวคืนนี้นอนตรงนี้กับท่านได้ ไอ้น้อยบอกผมพร้อมกับนั่งลงแล้วนำธูปสามดอกไปปักไว้ที่บริเวณฐานของรูปปั้นพญาสรัสวดีมาร รูปปั้นพญาสรัสวดีมารนี้ถูกสร้างไว้ในบริเวณวิหารพระศรีเพื่อเป็นการเล่าเรื่องพุทธประวัติตอนที่พระมหาสัตว์เสด็จออกมหาภิเนษกรมแล้วมีพญามารสรัสวดีมารมาขัดขวางการออกบวช กิริยาท่าทีและคำพูดของไอ้น้อยทำให้ผมสัมผัสได้ถึงจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ไร้เดียงสาและเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม เมื่อรู้ว่าผมหิวเขาบอกให้ผมรอเขาจะหุงข้าวทำอาหารให้ผมกินช่วงเวลาไม่นานไอ้น้อยก็ไปหาวัตถุดิบเพื่อทำอาหารมื้อนั้นมาได้มีข้าวสารปลากระป๋องน้ำพริกตาแดงเขาไปเรียกเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งมาช่วยทำอาหาร ผมพยายามผูกมิตรกับทั้งสองด้วยการช่วยเป็นลูกมือไม่นานข้าวสวยร้อนๆที่หุงด้วยหม้อบนเตาถ่านยำปลากระป๋องและผักลวกจิ้มน้ำพริกตาแดงที่ละลายในน้ำร้อนก็วางอยู่ต่อหน้าเราทั้งสามคน มิตรใหม่ทั้งสองคนไม่ได้ซักถามอะไรผมไอ้น้อยมีคำถามง่ายๆและบทสนทนาเพียงแค่ว่าอร่อยไหมกินให้อิ่มนะ นอนที่นี่ไม่มีอะไรน่ากลัว ส่วนอีกคนนั้นเขาไม่พูดอะไรเลยแม้ผมพยายามจะชวนเขาคุยด้วยแต่เขาก็ไม่พูดคุยโต้ตอบอะไร เมื่อเรากินอาหารเสร็จเด็กหนุ่มผู้ไม่พูดคุยถูกไอ้น้อยมอบหมายให้เป็นผู้ล้างจานและอุปกรณ์ต่างๆเมื่อเสร็จแล้วเขาก็จากไป ไอ้น้อยเตรียมเสื่อและมุ้งให้ผมโดยเขาช่วยผมกางมุ้งตรงบริเวณฐานที่ตั้งของยักษ์ที่ผมไปนั่งคุกเข่าขออนุญาตเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยผมก็ขอตัวนอนส่วนไอ้น้อยเขามีห้องเล็กๆอยู่ติดกับฐานของยักษ์นั้น คืนนั้นผมนอนหลับอย่างเป็นสุขตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงทำวัดเช้าปรากฏว่าเป็นเสียงจากวิทยุภายในห้องพักของไอ้น้อยผมลุกขึ้นนั่งภายในมุ้งเห็นไอ้น้อยกำลังเช็ดถูทำความสะอาดบริเวณวิหาร เวลารุ่งสางผมลุกขึ้นเก็บมุ้งและเสื่อมอบคืนให้ไอ้น้อยสอบถามเขาว่าเขาตื่นขึ้นมาฟังเสียงทำวัดเช้าทุกวันหรือเปล่า เฉพาะวันที่เฮียหมูเอาวิทยุมาฝากไว้ เป็นคำตอบที่ทำให้ผมทราบว่าวิทยุนั้นเป็นของช่างเขียนป้ายโฆษณาที่มาขอใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดรับจ้างเขียนป้ายโฆษณาทั่วไปช่วงกลางวันเฮียหมูนายช่างเขียนป้ายก็ใช้วิทยุเทปนี้รับฟังข่าวสารแต่เมื่อเลิกงานตอนเย็นถ้าขี้เกียจถือกลับบ้านก็เอามาฝากไอ้น้อยไว้ และถ้าวันใดที่เฮียหมูนำเอาวิทยุเทปมาฝากไว้ไอ้น้อยก็ได้เปิดฟังเสียงพระทำวัดเช้าจากสถานีวิทยุชุมชนในเขตท่าช้าง เมื่อรู้ว่าไอ้น้อยต้องนำวิทยุเทปนี้ไปคืนให้เฮียหมูในตอนเช้าผมได้ขออาสานำไปคืนให้เฮียหมูแทนเขาอนุญาตให้ผมนำวิทยุเทปไปคืนให้นายช่างเขียนป้ายที่ชื่อว่าเฮียหมู เฮียหมูได้พบผมเมื่อวานตอนเย็นที่วิหารพระศรีแล้วแต่ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก และเฮียหมูก็รู้จักผมเพียงแค่ว่าเดินมาและขอพักค้างคืนที่วิหารพระศรี เมื่อเห็นผมเดินถือวิทยุเทปไปให้เขาจึงทักทายอย่างเป็นกันเอง พร้อมทั้งสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวผม เมื่อได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ให้เฮียหมูฟังพอสมควรแล้ว จึงได้สอบถามเกี่ยวกับไอ้น้อยทำให้ทราบความเป็นมาของมิตรที่ชื่อว่าไอ้น้อย ไม่มีใครรู้ว่าไอ้น้อยเป็นใครมาจากไหน เรื่องราวของไอ้น้อยปรากฏเพียงแค่ว่านานนับเป็นเวลายี่สิบกว่าปีมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้ที่ตลาดท่าช้าง ด้วยความเมตตาสงสารของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัว ได้นำเด็กน้อยคนนั้นมาเลี้ยงดู และเรียกชื่อเด็กชายตัวน้อยๆนั้นว่าไอ้น้อยแต่นั้นมา เมื่อไอ้น้อยโตขึ้นได้มาอาศัยอยู่ที่วัดและช่วยพระภิกษุดูแลทำความสะอาดวัด ด้วยความเป็นคนสุภาพเรียบร้อยและมีความขยัน ทางวัดจึงได้มอบหมายให้ดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในบริเวณวิหารพระศรี ซึ่งเป็นวิหารโถง โล่ง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพของประชาชนทั่วไป ไอ้น้อยเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ แต่ประชาชนที่ผ่านไปมาที่วัดกำมะเชียนต่างรู้จักและเมตตาเอ็นดูไอ้น้อย ผู้เฝ้าดูแลวิหารพระศรี เรื่องราวของไอ้น้อยที่รับรู้จากเฮียหมูทำให้ผมรู้สึกสำนึกถึงความเป็นตัวตนของตนเอง และเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ เราเป็นใคร มาจากไหน คำถามนี้ไม่ค่อยปรากฏในใจ เพราะถูกทำให้เชื่อว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เราเป็นใคร นี่ไม่เป็นคำถาม เพราะเรารู้ว่าเราเป็นลูกใคร มีวงศาคณาญาติอยู่ที่ไหนบ้าง เรามาจากไหน นี่ก็ไม่เป็นคำถาม เพราะเรารู้ว่าเราเกิดที่ไหน ความสำนึกรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่และมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหน ทำให้เราไม่ได้สงสัยตั้งคำถามกับตนเองว่าเราเป็นใครมาจากไหน แต่แค่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่และมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนนั้น เพียงพอแล้วหรือที่จะไม่สงสัยตั้งคำถามต่อการมีชีวิตอยู่ณขณะปัจจุบัน อัตลักษณ์ตัวตนของเราสามารถถูกกำหนดหมายรู้ได้เพียงแค่การมีพ่อแม่และถิ่นกำเนิดเท่านั้นหรือ ไอ้น้อยกับไอ้ประมวลแตกต่างกันเพียงแค่ไอ้น้อยไม่มีพ่อแม่และถิ่นกำเนิด ขณะที่ไอ้ประมวลมีเท่านั้นหรือ มาจากไหนจะไปไหน คำถามง่ายๆซื่อๆที่ไอ้น้อยถาม เมื่อวานตอนแรกพบกันนั้น เป็นคำถามง่ายๆซื่อๆจริงหรือ หรือว่าเป็นคำถามลึกล้ำที่สุดและยากที่สุดที่ใครจะสามารถตอบได้ง่ายๆ เพราะผมเกิดที่เกาะสมุย จึงทำให้ผมสามารถเดินกลับบ้านได้ แล้วถ้าหากผมไม่รู้ว่าตัวเองเกิดที่ไหน เหมือนที่ไอ้น้อยไม่รู้ แล้วผมจะเดินกลับบ้านเกิดได้อย่างไร เพราะผมรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ จึงทำให้ผมรู้ว่าผมเป็นใคร แล้วถ้าหากผมไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่เหมือนที่ไอ้น้อยไม่รู้ แล้วผมจะรู้ได้อย่างไรว่าผมเป็นใคร หรือว่าแท้จริงแล้วผมก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้น้อย เพราะผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนและจะไปไหน ไอ้น้อยเป็นปริศนาที่ทำให้ผมครุ่นคิดอย่างมากในเช้าวันนั้น ผมนั่งคุยกับเฮียหมูจนเด็กหนุ่มคนที่กินข้าวเย็นด้วยกันมาบอกให้ผมไปกินข้าวที่ศาลาโรงฉัน ผมจึงเดินตามเข้าไป ที่ศาลาโรงฉันพระภิกษุกำลังฉันภัตตาหารเช้า ผมเข้าไปกราบพร้อมทั้งเรียนให้ท่านทราบว่า เมื่อวานตั้งใจจะกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาสแต่ไม่มีโอกาสได้กราบ อย่างไรก็ตามเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้นอนพักที่วิหารพระศรีกับน้อย พระภิกษุสงฆ์ที่กำลังฉันภัตตาหารอยู่ต่างได้รับรู้การพักของผม ท่านที่เป็นพระภิกษุอาวุโสบอกให้ผมกินอาหารเช้าก่อนออกเดินทางต่อ เมื่อพระภิกษุฉันภัตตาหารเสร็จผมก็ได้กินอาหารพร้อมกับน้อยและเด็กวัดคนอื่นๆ ในวงอาหารทำให้ผมได้รู้ว่าเด็กหนุ่มที่ไม่ยอมคุยอะไรกับผมเลยเมื่อวานนี้ เขามีธรรมชาติเป็นเช่นนั้นเอง เขาพูดอะไรเพียงแค่มีคนสั่งให้เขาพูด เช่น เมื่อสั่งให้เขาไปเรียกผมมากินข้าว เขาก็ไปเรียกผมตามที่สั่ง และด้วยลักษณะที่เป็นคนรับคำสั่งไปปฏิบัติโดยไม่มีข้อโต้แย้งนี้ ประกอบกับการมีร่างกายกำยำล่ำสัน จึงมีคนนำเขาไปฝึกชกมวย ปรากฏว่าเขาขึ้นชกมวยตามคำสั่งอยู่สองสามครั้ง แล้วก็ต่อยคู่ต่อสู้ตามที่พี่เลี้ยงสั่งจนชนะคู่ต่อสู้ หลายคนคาดหวังว่าเขาจะเป็นนักมวยที่มีชื่อแน่ แต่ปรากฏว่าครั้งสุดท้ายเขาขึ้นชกมวยตามที่สั่ง แต่เมื่อเขาถูกคู่ต่อสู้ต่อยเอาหลายหมัด จึงทำให้เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครสั่ง คือเดินลงจากเวทีท่ามกลางความแปลกใจของคู่ต่อสู้และผู้ชม เขาลงมาบอกพี่เลี้ยงว่า เจ็บไม่ต่อยแล้ว และจากวันนั้นเขาก็เลิกอาชีพนักมวยมารับจ้างแบกข้าวสารจนถึงทุกวันนี้ ฟังเรื่องราวที่เพื่อนเด็กวัดของเขาเล่าให้ผมฟังในวงอาหารต่อหน้าเขา ผมยิ้มให้เขาและเขาก็ยิ้มให้ผม โดยไม่พูดอะไรสักคำ แต่ผมก็รู้ว่ารอยยิ้มที่เขามีให้ผมนั้น มีความหมายมากกว่าคำพูดเป็นร้อยเป็นพันคำ เพราะคำพูดบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมี หรือถ้าจะมีก็ไม่จำเป็นต้องมาก เหมือนดังที่เขาก้าวลงจากเวทีมวยแล้วบอกพี่เลี้ยงว่าเจ็บไม่ต่อยแล้ว เป็นคำพูดสั้นๆ แต่มีความหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรให้เยินเยอะ เมื่อกินอาหารเสร็จผมบอกลามิตรทั้งสองและไม่ลืมที่จะถามไอ้น้อยว่าเขาอยากจะฟังพระสวดทำวัดทุกเช้าไหม ไอ้น้อยตอบว่าเขาอยากฟังทุกวัน ผมจึงบอกเขาว่าผมจะกลับมาหาน้อยอีกและจะเอาวิทยุมาฝาก นอกจากวิทยุแล้วน้อยอยากได้อะไรอีกไหม ไม่วิทยุก็พอแล้ว เป็นคำตอบสั้นๆแต่ผมมีความรู้สึกยินดีมากที่ได้ยินเช่นนั้นเพราะนั่นคือความหมายที่บอกให้รู้ว่าเขายินดีจะรับวิทยุอันเป็นของฝากจากผม ผมกลับมาเก็บกระเป๋าที่วิหารพระศรีแล้วเดินไปกล่าวคำอำลาเฮียหมู เฮียหมูได้สั่งให้ลูกน้องของแกนำรถจักรยานยนต์ไปส่งผมตรงทางแยกที่เป็นเส้นทางลัดที่ไม่มีรถผ่านไปมามาก ลูกน้องของเฮียหมูพาผมมาส่งตรงเส้นทางที่สามารถเดินไปตามถนนเลียบคลองชลประทานที่เงียบสงบและบนเส้นทางนี้ทำให้ผมได้มีโอกาสก้าวเดินอย่างสงบนิ่ง ขณะที่เดินไปได้นำเอาปริศนาที่เกิดขึ้นจากการพบปะกับไอ้น้อยมาพิจารณาและจากปริศนานั้นทำให้ระลึกได้ว่าความหมายว่าเราเป็นใครและมาจากไหนไม่สามารถจะตอบได้เพียงเพราะการรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่และรู้สถานที่ว่าเราเกิดที่ไหน ความหมายแห่งตัวตนของเรามีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่าการเป็นลูกใครและเกิดที่ไหน ตัวตนของเรามีโครงสร้างที่สลับซับซ้อนและซ่อนเงื่อนปม จนยากที่จะรู้ได้ว่าจะสามารถถอดถอนให้คลายออกได้อย่างไร ขณะที่เดินไปตามถนนเลียบคลองชลประทานนั้นได้พบงูตัวหนึ่งถูกรถเหยียบที่กลางลำตัวจนแบนติดถนนขณะจิตแรกที่รู้ว่าเป็นงูนั้นความรู้สึกเกลียดกลัวงูเกิดขึ้นตามอนุสัยที่มีอยู่ แต่พลันที่เห็นภาพงูที่มีสภาพกลางลำตัวแหลกเหลวจนไม่สามารถเลื้อยต่อไปได้มีแต่ส่วนหัวและหางที่ยังขยับได้เพียงเล็กน้อยความรู้สึกเกลียดกลัวในใจจางหายไปได้ทรุดกายลงนั่งใกล้ๆตัวงู เพ่งมองด้วยความคิดที่จะหาวิธีช่วย แต่สภาพที่ปรากฏทำให้รู้ว่างูตัวนี้กำลังจะตาย ความสามารถที่จะขยับหัวและหางที่เห็นนั้นคงเป็นความสามารถสุดท้ายในชีวิตของงูน้อยตัวนี้เพราะเมื่อพยายามส่งใจช่วยขอให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปและจะช่วยนำร่างของมันออกจากถนนเพื่อไม่ให้รถคันอื่นมาเหยียบซ้ำอีก ปรากฏว่างูตัวนั้นนอนแน่นิ่งทั้งส่วนหัวและส่วนหางไม่มีการขยับใดๆให้เห็น ผมร้องไห้ด้วยความสงสารงู มาจากไหน จะไปไหน เป็นคำถามด้วยความสงสัยในตัวงู มาจากไหนก็ไม่รู้ จะไปไหนก็ไม่รู้ แต่งูตัวนี้ต้องมาตายอยู่กลางถนน ไม่ไปไหนๆอีกแล้ว ไม่มีที่มา ไม่มีที่ไป ตายที่นี่ งู ตัวผม ผมเช็ดน้ำตาและลุกขึ้นเดินต่อ รู้สึกขอบคุณไอ้น้อยที่เป็นเหมือนเทวดามาตั้งปุจฉาถาม ผมจะก้าวเดินต่อไป เพื่อวิสัชนาให้ได้ว่า ผมเป็นใครและจะไปไหน กลับมาติดตามรับฟังเดินสู่อิสรภาพของท่านอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถกดปุ่มขอบคุณเพื่อสนับสนุนช่องของชีได้โดยตรง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ